สวัสดีเพื่อนๆชาว hunter ทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กับเกม Monster Hunter Rise sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo มอน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เก้า แล้วนะครับ เราก็ยังอยู่กับ Monster ระดับสี่ดาว ตัวนี้คือ Mitsuzune นะครับ อาวุธที่ผมสุ่มมาได้ก็คือค้อน Mitsuzune เป็น Monster ธาตุน้ำนะครับ แพ้การโจมตีธาตุสายฟ้า แล้วก็ตัวของ Mitsuzune จะสามารถสร้างสถานะผิดปกติพิเศษมาใส่เราได้ นั่นก็คือสถานะ bubble นะครับสถานะ bubble จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ bubble แบบ minor แล้วก็ bubble แบบ major การติดสถานะ bubble แบบ minor นะ จะทำให้เราใช้ stamina ลดลง แล้วก็ช่วยเสริมการหลบหลีกของเรา ทำให้เราสามารถหลบหลีกได้ดียิ่งขึ้น และการติดสถานะ bubble แบบ major จะทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ตามปกตินะครับ เราจะเคลื่อนที่แบบลื่นไปลื่นมาอ่ะอันนี้ผมติด bubble แบบใหญ่แล้วนะ เมื่อกี้โดนมันถูสบู่ใส่ มันก็จะเคลื่อนที่แบบ หน่วงๆหน่อย ลื่นๆหน่อย เนี่ยมันจะลื่นไปลื่นมา โอ้โห โดนหาง โดนเข้าไปทีเดียวสบู่หายไปหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาเคลื่อนที่แบบปกติแล้วนะ อืม อ้าว stun ก็ต่อ stun สองรอบสองครา stun แล้ว stun อีก buff ค้อน Impact Burst ชาร์จฟาดหนึ่ง ชาร์จฟาดสอง แล้วก็ชาร์จฟาดสามลงไป Upswing ดอกนี้กระเด็นกระดอน ทุบลงไปเต็มหัวหัวแตก อืมหนึ่ง สอง แล้วก็ขอสามอีกทีหนึ่ง เอาอีกไหมอ่ะหนึ่ง อ่ะสอง upswing แล้วก็สาม ลงไป เสริม damage ด้วย Impact Burst เอาละขอขี่หน่อยนะ อยากใช้นากะ อือหือโดนชนกระเด็น ขี่เรียบร้อยมงกำแพงหนึ่งหมุนกลับมา มงนากาคูก้า ตัวกระเด้งเลย ขี่ต่อไม่รอแล้วนะ โอเค นากาคูก้า มา หล่อกระแทกใจ ไหลกระแทกจอ เมาส์ finisher โอเค อืม ย่างสามขุมเข้ามา ดูจังหวะ ห่างฟาด สองที ชาร์จไวบักเข้ามา ฟาดหนึ่ง แล้วก็ upswing ฟาดสอง stun ฟาด สามเต็มกะโหลก Impact Burst เสริม damage แล้วก็ ฟาดหนึ่ง ฟาดสอง สามเข้าไป อัดน้ำหนัก ทุบเข้าไปเรื่อยๆ ชาร์จ ทุบเข้าไปเรื่อยๆ อย่าหยุดพัก เอามือแตก ร้อง อืม ไม่ทัน กด Crippling Swing ซะหน่อย ฟองสบู่มาอีกแล้ว ติดฟองสบู่แล้วไง ใครแคร์ มันก็จะลื่นๆๆหน่อย แต่ว่าก็โจมตีได้ โอ้ย วิ่ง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 ไม่ออก วิ่งไม่ออก โอเค ทุบหางแบะตึงๆ โอ้ย ลื่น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  โอเค กระสุนน้ำ ธรรมดามาก Up Swing วิ่งมา วิ่งลื่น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 เข้ามา Big Bang Finish อือหือ หลบไปได้ เอ้ย พ่นน้ำ โอเค ไม่โดน ลื่นชิปเป้งเลย เอ้า ติด Paralyze สวย เคลือบค้อนก่อน แล้วก็ชาร์จหนึ่ง อืม Up Swing สอง Big Bang Finisher อืม อืม ล้มอีกแล้ว Keep Swing Big Bang Finisher เต็มหัว เจอค้อนเข้าไปนี่ไม่ต้องยืนกันเลยทีเดียว เฮ้ย ลาเทียน เอ้า Mitsuzune หนีไปแล้ว โอเค ตามไปจัดการมัน ถูสบู่แต่ว่าไม่ติด Big Bang Finisher เคลือบค้อน Impact Burst เอ้า หน้าฟ้าแล้ว เดี๋ยวจับกลับบ้าน วางกับดัก เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอ้า ไม่ได้เอา Tranquil Bomb มา ชิป อืม ไม่ไร ฆ่าเลยก็ได้ ขี้เกียจกลับบ้านแล้ว ฆ่าเลยก็แล้วกัน Mitsuzune แกผิดเองที่ไม่ยอมเตือนให้เอา Tranquil Bomb มา หืม ทำไมไม่เตือน ถ้าเตือนมาก็จับกลับบ้านแบบสบายสบายไปแล้ว เอ้า เฮ้ย โดนถูสบู่ใส่ เฮ้ย ลื่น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  ลื่น อือหือ โดนตีสบู่แตก อืม โอเค เรียบร้อย สังหาร Mitsuzune นะ เอาละครับ Monster ตัวถัดไปที่ผมจะต้องไปจัดการก็คือเจ้า Diablos นะ อาวุธที่ผมสุ่มได้ก็คือพองแมลงสายระเบิด เฟี้ยงแมลงไปไม่โดน โอเค โดนแล้ว Diablos เป็น Monster ที่มีแต่การโจมตี physical นะครับ ไม่มีการโจมตีธาตุอยู่เลย ส่วนธาตุที่เจ้า Diablos แพ้ก็คือธาตุน้ำแข็งนะครับ โขกหัวมานี้ไม่โดน เก็บผงแมลงเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย มาแล้ว โดนชนกระเด็น ถ้าพุ่งชนของมันค่อนข้างไวนะครับ จะต้องกะจังหวะดีๆ พอแมลงก็โดดเทคตัวครับ แล้วก็จิ้มลงมา แต่ตอนนี้ผมยังไม่มี Heaven Sense นะ ก็เลยทำให้ Stamina ยังไม่เป็น Infinity จะต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆก่อน มาฟาดฟันปกติ ร้อง โดดเทคตัวหลบ จิ้มเข้ามา จิ้มเข้ามา อันนี้ Stamina เป็น Infinity แล้ว Drying Wyvern หัวแตก โดดเทคตัวขึ้นไปใหม่ จิ้มลงมาใหม่ อ่ะ มุดดินลงไปแล้ว ท่านี้มันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือมุดดินไปไกลๆ แล้วก็กระโดดเอาเขาขวิด แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือมุดดินลงไปแล้วก็โจมตีมาจากด้านล่างที่เรายืนอยู่ กระโดดเทคตัว จิ้ม โดนปลายปีก โอเค เทคตัวได้ไหม จิ้มที่ปลายปีก จิ้มอีก กระโดดเทคตัว แล้วก็ Dying Wyvern ลงมา โดนบริเวณปีกครับ อืม จิ้มไปที่เขา อืม เขาอีกทีหนึ่ง กระโดด ใช้ Dying Wyvern เลยก็ได้ ไม่ต้องรอถึงสามครั้ง จิ้มลงมา แล้วก็ลำพองแมลง โอเค เขาแตกสองข้าง เรียบร้อย เทคตัวขึ้นไป จิ้มลงมา Kinsect Slash เดี๋ยวกลัวจะลืมชื่อ เมื่อกี้เหมือนใช้ท่าไม่ตาย แต่ว่าตัวกระตุกไปซะก่อน เทคตัวขึ้นมาแล้วก็ Drying Wyvern เต็มหัว อ้าว พุ่งหลบไปทางนู้น ถึงไหม โอเค ถึง ตัวของ Diablos มันใหญ่นะ ปีกมันก็แผ่กว้างๆ พองแมลงก็เลยหาจุดจิ้มได้ง่าย อือหือ โดนชนกระเด็น โหกเฮดบัตรลงมา อือหือ หางเต็มเบ้าหน้า มา อือหือ ไม่โดน ลำพองแมลง โดนแล้ว โอเค เทคตัวหลบขึ้นมา Kinsect Slash จิ้ม Kinsect Slash ก็ Kinsect Slash สามที แต่ไม่น่าหมด รอ Heaven Sent ก่อน จิ้ม อือหือ แต่ไม่น่า โอเคมาละ โดนชนไหม ไม่โดน อือหือ โดนควิดแต่อินเตอร์ปิดฮาร์ดเด้ง จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป โดดเทคตัว Drying Wyvern โอ้โห โดนไหลกระแทกจอหลอกกระแทกใจ ควิดหาง หินพร้อม ไม่โดน กัดง่ำ ไม่สะเทือน จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป ได้สองรอบแล้ว มุดดินลงไปแล้ว อันนี้ไปไกลๆนะ แล้วก็โดดมาเอาเขาควิด ไม่โดน จิ้ม อือหือ stamina หมด เตรียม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 จะกระแทก อือหือ จะหลบ หลบไม่ทัน อุ้ย เฉียดไปนิดเดียวเลย ฟัน ฟาดฟันพอแมลง ตัวกระตุก เทคตัว จิ้ม หน้าฟ้าแล้ว โอเค เดี๋ยวเตรียมกับดักกับมันกลับบ้าน โดนไหม ไม่โดน วิ่งเข้าไป วาง Shock Trap ตามด้วย Tranquil Bomb สองเม็ด เรียบร้อย Diablos จับกลับบ้าน
おしまい。
เอาละครับ Monster ตัวสุดท้ายในคลิปนี้ที่เราจะต้องมาจัดการก็คือเจ้า Rathalos นะ Rathalos เป็น Monster พระเอกคู่บุญมาตั้งแต่เกม Monster Hunter ภาคแรกเลยนะครับ การโจมตีก็จะใช้ไฟเป็นหลักนะครับ แล้วก็ยังมีพิษด้วยเหมือนลาเทียน อาวุธที่ผมสุ่มมาได้ก็คือ Switch Axe นะ และ Switch Axe ที่ผมใช้ก็เป็น Switch Axe ของใหม่เลยนะครับ ก็คือ Switch Axe จากเจ้า Primordial Malzeno เป็น Switch Axe สายมังกรนะครับ ซึ่งเจ้า Rathalos เนี่ยก็แพ้ธาตุมังกรเยอะเป็นพิเศษเลย ส่วน build ที่ผมใช้ก็คือ build Blood Awaken นะ ได้จากชุดเกราะเจ้า Primordial Malzeno นั่นแหละ คือเมื่อเวลาเราได้โจมตีดูดเลือดนะครับ พลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้นมา และไอ้เจ้าการโจมตีดูดเลือดนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ตีตัว Anomaly ที่มีสถานะ Blood Blight เราก็ต้องใช้ skill Blood Blight นะครับ เราจะได้ดูดเลือดจากการโจมตีใส่ส่วนที่ part break ของ monster เพราะฉะนั้นขั้นแรกที่ผมจะต้องทำเลยคือ ผมจะต้องโจมตีใส่มันไปเรื่อยๆครับจนกว่า part มันจะแตก ไม่ว่าจะเป็นปีก หัวหรือว่าหาง อืม โอ้โห ไฟอัดพื้นนี่แรงโคตรๆอืม ติดพิษด้วยโดนหาง ฟัน โอเค ตอนนี้ปีกแตกแล้วครับ แต่ผมอยากจะเน้นให้หน้าแตกมากกว่านะ เวลาจิ้มจะได้ดูดเลือดแบบตึงๆ damage แรงๆ ตอนนี้ก็กิ้งหลบมาก่อน อือหือ ไฟโคตรแรงเลย นอนแมว มา เจอใหม่สิ ตั้งเคาน์เตอร์ ร้อง ไอ้แล้วมันถ้าเบิดโดเคาน์เตอร์ อืม ตัวกระเด็นกระดอน รอจังหวะ ร้องอีกแล้ว วายบัคสเต็ปหลบ กัด โอ้โห ตัวกระเด็น อือหือ ไม่ค่อยได้สู้กับ Rathalos เลยอะไม่รู้ว่ามันโหดขนาดนี้ มันไวมากเลยอะ ไฟ โอ้โห เต็มเต็ม เอ้ย หอคอย หลบไปได้ เข้ามาฟัน ฮึบ อืม รอจังหวะ ไม่ทัน ไวบักมันรีไม่ทันเมื่อกี้ผมจะตั้งท่าอยู่แล้ว เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน กิน Max Potion เติมเลือด โอเค อ่ะ วิ่งเข้าไป ไฟเข้ามาอีก อืม เอาเรื่องนะเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ย โอ้โห โดนกัดจะตายเอา หลบ มาอีกแล้ว หลบก่อน Max Potion มา หาง โดด ไม่ทัน ดีนะไม่ติดพิษ ตั้งท่า ง่ำ อะไรมาทบด ไม่ได้ สลับเป็นขวาน ไอ้จะทืบ หลบออกมา โอเค สับเป็นดาบ ตั้งท่าไว้ มาไหม อะไรมาทบด เคาน์เตอร์ ไม่ติด พลังงานกันหมด หาง อืม ปัดกระเด็น กินยาเสริมหน่อย เดี๋ยวตาย โอ้ พลังงานหมด อยู่ใต้ตัวมันไม่เป็นไร ไม่โดนหาง ฟูสเตตม็อบ เติมพลังงาน ดูตรงสิ เอาไง เข้ามากัด พ่นไฟ โอเค อย่างนี้ต้องใช้ Flash Bomb แล้วเนี่ย บินเยอะขนาดนี้ เอาแฟลชไปแดก อืม มันลงพอดี อืม กัดไปทางไหน อยู่ทางนี้ต่างหาก โอเค แตกสองส่วนแล้ว หัวไม่แตกสักทีอ่ะ คืบมา back step หลบ ฟัน อืม ม็อบ หาง หลบ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห เต็มเต็ม คือพื้น เปลี่ยนไปเป็นหน้า บี ที่เราใช้ Berserk เอาไว้ อืม ฟัน ฟันดูดเลือดหน่อย โอเค หัวแตกพอดี หมุนตัวฟันเข้าหน้าพอดี แต่ว่าไอ้เจ้า Berserk ผมอะยังเป็น Berserk หนึ่งอยู่นะ ผมใช้ Berserk จากสร้อยอะยังไม่ได้ Berserk สองเลยอะเลือดมันจะลดแบบไวๆหน่อย อือหือ ถ้าไม่ได้เป็น Berserk ซอมบี้แล้วก็ตายไปแล้ว Max Potion ยื้อชีวิต เปลี่ยนคัมภีร์ไป เอ้ยเกือบ เปลี่ยนคัมภีร์เป็น Berserk Flash Bomb สวย มันล่วงแล้ว วิ่งเข้ามา ฟาดฟัน โอ้โดนพุ่งใส่ ถ้าไม่ตายของมันนะ ก็คือท่าพุ่ง คือพื้น ไม่เป็นไร ม็อบไปม็อบมาตรงนี้แหละ ฟันเข้าไป อืม อืม Elemental Discharge ก็ได้ ไม่ต้อง Zero Sum เดี๋ยวระเบิดแล้ว และยังก่อน คือพื้น โอเค กิ้งเข้าไป ฟัน ฟันหัวดีกว่า เอ้า ตัวกระตุกไป ไม่ได้ลูกคอมโบ อืม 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 ไม่ได้โดนจุดแตกของมันอะเอ้า บินหนีไปแล้ว โอเค ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวตามไปจัดการมันที่หลัง โดดมา ฉับเขาให้ ตั้งท่า เอ้า ไม่มา ไฟ หลบพ้นไหม พ้นไหม โอเค ไม่โดน กิ้งเข้ามา ม็อบ ชิ้นส่วนแตก แหลกละเอียด อืม ม็อบไปม็อบมา โอ้ย เกือบ อือหือ โดนร้องสกัดดาวรุ่ง ฟัน ฟัน แล้วก็จิ้ม โอเค ได้ขึ้นหัว ได้สวย หัวนี่ก็ได้ดูดเลือด บัตรอเวเคนติดแล้ว damage มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ติด paralyze ด้วย สวย ม็อบตอนนี้ฟันหัวเลยครับ รัวๆ ใส่ damage อืม ม็อบไปม็อบมา เป็นธาตุมังกรด้วยนะ มันก็จะโดน damage ธาตุมังกรแรงๆหน่อย พ่นไฟ รอจังหวะหลบชิวๆ ลงมาตรงนี้ วิ่งเข้าไป ฟาดฟัน บินขึ้นอีกแล้ว อยากอัด Flash Bomb เข้าหน้ามากๆเลยอ่ะ เอาพ่นไฟ โอเค หลบหลบ ไฟมา ไม่โดน Flash Bomb ไม่ถึง อันเนี้ย Flash Bomb โอเค ล่วง วิ่งเข้ามา จัดการฟันต่อไม่รอแล้วนะ พุ่ง มีอิทธิพิธาช่วยไว้ ตัวเลยไม่กระเด็น คืบมาแล้ว หลบ โอ้โห ไม่พ้น ไม่เป็นไร มาด้านหน้า อืม พุ่งไปไหน บัตร Awakening โอเค ตัวกระตุก ม็อบไป ตีได้จุดแตกเพิ่มแล้ว จิ้ม ถึงไหม ไม่ถึง อืม ม็อบ ม็อบ หลบฟึส วิ่งเข้ามา ทืบพื้น หน้าฟ้าแล้วสินะ เจ้ากลับบ้านดีกว่า Shock Trap เอ้ย บินอีกแล้ว อืม ต้องรอจังหวะก่อน ไฟมา อ่ะ จังหวะนี้แหละ เข้ามา วาง Shock Trap ตามด้วย Tranquil Bomb สองลูก
相手は動けないぞ。
เรียบร้อย Rathalos กลับกลับบ้าน
おしまい。
สู้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ เก้า ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak ซีรีส์นอนแมว Solo มอน หากว่าคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละในคลิปหน้าก็จะเป็น Monster สี่ดาวล็อตสุดท้ายแล้วนะ และตัวที่ผมจะต้องเจอเป็นตัวต่อไปคือตัวอะไรไปรับชมกันได้เลยครับ มอนสเตอร์ตัวหน้าที่ผมจะต้องจัดการก็คือเจ้าแอสตาลอสนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมานะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ